ครับ อีกหนึ่งข้อควรระวังเวลาเราวางระบบสปริงเกอร์นะครับที่เราต้องระวังเลยนะครับ และบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับถ้าหากสต็อกน้ำของท่านนั้นนะครับมีแบบจำกัดจำเคียนะครับแบบต้องใช้ให้แบบว่าประหยัดที่สุดและใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับเวลาท่านวางระบบสปริงเกอร์โซนหนึ่งนะครับโซนหนึ่งโซนใดก็ตามที่ท่านวางระบบสปริงเกอร์นะครับ หัวที่ใช้นะครับหัว pop-up ที่ใช้นะครับหัวเล็กเวลาเขาขึ้นมานะครับเขาจะขึ้นฟู่แล้วมันก็จะออก360 องศานะครับรอบๆตัวเขานะครับกับ pop-up หัวใหญ่นะครับที่โผล่ขึ้นมาแล้วยิงแล้วหมุนรอบตัวเองนะครับ ซึ่งนะครับ การที่เรานำหัวลักษณะ2อย่างนี้มาอยู่ในโซนเดียวกันและ ตั้งเวลาลดน้ำนะครับ เท่ากี่นาทีก็ตามนะครับน้ำที่สนามหญ้าหรือต้นไม้บริเวณนั้นจะได้รับนะครับไม่เท่ากันนะครับหัวขนาดเล็กนะครับจะให้น้ำที่มีปริมาณมากกว่าหัวขนาดใหญ่ในขณะที่ใช้เวลาหรือเปิดที่เวลาเท่ากันนะครับเพราะว่าหัวเล็กเวลาขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะฉีดน้ำออกไปทีเดียวพร้อมๆกันนะครับล้อมรอบตัวเขานะครับแต่นะครับสำหรับ pop-up หัวใหญ่นั้นครับจะใช้เวลาในการเดินทางยิงนะครับหมุนรอบตัวเองนะครับ ซึ่งนะครับจะทำให้บริเวณนั้นนะครับน้ำยังไม่เปียกดีนะครับนอกเสียจากว่านะครับท่านจะมีน้ำเยอะจนถึงขั้นเปิดนานๆจนมันชุ่มนะครับอย่างนั้นก็อาจจะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าหากเป็นการจับเวลาและตั้งเวลานะครับก็จะทำให้พื้นที่ที่อยู่ใต้หัวสปริงเกอร์ทั้งสองแห่งนั้นนะครับได้รับน้ำไม่เท่ากันนี่คือข้อควรระวังนะครับที่ท่านจะต้องระวังไว้นะครับ